สวัสดีค่ะก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านกับนุกอีกแล้วค่ะวันนี้นะคะนุกมาชวนเพื่อนๆทำนะคะเมนูเจอีกหนึ่งเมนูนะคะที่ง่ายมากๆนั่นก็คือน้ำเต้าหู้ใบเตยเจนะคะซึ่งได้ผลประโยชน์นะคะจากน้ำเต้าหู้และใบเตยนะคะเป็นการผสมผสานทั้งสองสิ่งค่ะซึ่งทำง่ายมากๆก่อนไปดูนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ค่ะ ค่ะขั้นตอนนี้นะคะเราจะต้องล้างหลายๆน้ำนะแล้วเลือกนะคะในส่วนของที่มันจะออกมาเดี๋ยวจะให้ดูนะคะเดี๋ยวจะให้ดูมันจะเป็นเปลือกถั่วอย่างเงี้ยค่ะออกนะคะเลือกออกนะเราล้างประมาณนะคะจนมันใสนะประมาณ สามถึงสี่ น้ำนะคะเดี๋ยวเราล้างกันค่ะเห็นไหมเปลือกถั่วอย่างนี้เอาออกหมดนะคะ นี่นะคะเอาออกให้หมดนะคะ เสร็จแล้วนะคะพร้อมที่จะไปแช่กับน้ำร้อนนะคะที่เรานะคะต้มไว้ค่ะเพื่อจะล่นระยะเวลานะคะในการแช่ถั่วลงนะทีนี้เราจะมาเตรียมใบเตยกันนะคะโดยที่นุชจะเลือกใบเตยที่แก่มากๆเลยนะคะจะลักษณะเส้นแบบนี้นะอันนี้ปลูกเองในบ้านนะคะเดี๋ยวเราเติมเดี๋ยวเราเตรียมกันนะคะโดยที่เราจะหั่นเป็นท่อนๆนะเล็กๆค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของถั่วเหลืองซีกกันค่ะ พอเต็มที่แล้วนะคะซึ่งอันนี้ล่นระยะเวลาไปได้ถึงสามชั่วโมงค่ะเดี๋ยวเราปั่นกันค่ะ ค่ะเราจะใส่ถั่วเหลืองนะ ระหว่างนี้เราก็จะใส่ใบเตยไปด้วยนะคะโดยที่เราจะต้องปั่นถั่วเหลืองนะคะกับน้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะ กองอย่างนี้เนาะ นี่นะคะ กองประมาณนะคะแล้วก็บีบค่อยๆบีบนะ ได้เป็นถุงจะดีกว่านี้นะ ทีนี้เพื่อนๆจะเห็นฟองนะเราต้องเดินเอาออกให้หมดนะคะในส่วนที่เป็นฟองนะคะก่อนต้มนะคะเห็นไหมฟองมันขึ้นนะคะนี่นะคะเราก็เอาออกให้หมดเลยทั้งหมดเลยนะคะ ไม่เหลือนะคะนั้นนะคะให้เราใส่น้ำตาลดอกมะพร้าวนะคะประมาณนะคะครึ่งถ้วยตวงถ้าเป็นน้ำตาลทรายก็ประมาณหนึ่งถ้วยตวงนะคะ คนให้เข้ากันก่อนค่ะ หลังจากนั้นค่ะใส่เกลือหนึ่งหยิบมือนะคะหรือประมาณเศษหนึ่งส่วนแปดช้อนชาค่ะนะคะหนึ่งส่วนแปดช้อนชาค่ะใช้ไฟต่ำในการต้มเท่านั้นนะคะ ค่อยๆต้มนะคะ และคนตลอดเวลานะคะน้ำเต้าหู้นะคะจะได้ไม่ติดนะคะในส่วนของหม้อค่ะ ต้มจนเดือดเลยนะคะ คนตลอดเวลาค่ะ ค่ะจะเห็นได้ว่ามันเริ่มเดือดแล้วนะคะเราก็ปิดไฟเลยค่ะแล้วเดี๋ยวยกลงพร้อมเสิร์ฟกันนะคะสำหรับน้ำเต้าหู้ใบเตยเจกันนะคะเป็นเมนูทำง่ายนะคะและได้ประโยชน์มากๆเลยนะคะทำติดตู้เย็นแล้วไม่ผิดหวังสามารถทานตอนเช้าได้นะคะอุ่นในไมโครเวฟค่ะ ค่ะหลังจากไปดูวิธีทำแล้วทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับน้ำเต้าหู้ใบเตยนะคะเจแบบง่ายๆกันนะคะโดยที่เราจะใช้น้ำตาลดอกมะพร้าวแทนน้ำตาลทรายนะคะถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่ใช้น้ำตาลทรายก็ใช้หนึ่งถ้วยตวงนะคะสำหรับคลิปนี้นุกและทีมงาน Easy Home ทุกคนหวังว่าคงเป็นประโยชน์กับคนกินเจทุกคนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ